ค่ะ
พื้นที่ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไปด้วยจะเป็นทางทางผู้เชี่ยวชาญค่ะที่ไปใช่
ค่ะ
อ๋อ ที่เราไม่ได้เกี่ยวข้อง อวย อวยพรด้วย
ใช่แต่ว่าได้เขียนได้เขียนข้อความเป็นแบบเหมือนเป็นกำลังใจค่ะส่งไปก็คือตัดแว่นให้เขาแล้วก็จะมีการ์ดอันเนี้ยคือแนบไปด้วยค่ะรวมถึงทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ใครก็เข้ามาเขียนให้กำลังใจได้
อ่าเขียน เบลล่าเขียนอะไรส่งกำลังใจให้สามจังหวัด
ก็ประมาณว่าขอให้เอ่อแว่นนี้ทำให้มีความสุขขึ้นค่ะแล้วก็ขอส่งพลังบวกขอส่งความรักผ่านแว่นอันใหม่จากท็อปเจริญค่ะ
ค่ะจริงๆถ้าแบบเราเคยมีประสบการณ์แบบไปสามจังหวัดไหมคะเบล
เออ
เคยไปค่ะก็เคยแบบสมัยก่อนก็มีถ่ายแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีไป
ล่า ค่ะ ประทับใจอะไรบ้างคะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มันเลย
คือเบลว่าเป็นอะไรที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็ได้เห็นอะไรที่แบบเราไม่ได้เห็นในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสามจังหวัดพี่เบลล่ามีอาหารอร่อยเยอะมากพี่เบลล่าชอบอะไรในสามจังหวัดบ้างคะ
อะไรนะคะ เบลชอบทานอาหารท้องถิ่นของทุกๆที่อยู่แล้วค่ะ
เอออาหารใต้มันแซ่บๆอยู่แล
ใช่ ใช่แล้้
ว
ว
อืม
เคยไปจนแบบเหมือนสุดสุดแดนอะไรอย่างเงี้ยก็เคยไปใช่ค่ะ
การที่แบบว่ามีเซเลบทำให้พื้นที่สามจังหวัดเปลี่ยนมุมมองได้หลายแบบอะไรเงี้ยพี่เบลล่ารู้สึกดีใจไหมคะที่เราได้ใช้ชื่อเสียงในการเปลี่ยนให้สามจังหวัดมันน่าไปน่าเที่ยวมากขึ้น
โอ้ก็ก็ก็อย่างที่ท่านแม่ทัพบอกค่ะว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจคือดีขึ้นแล้วก็จากที่เบลเคยไปมาแบบนานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็โดนชวนเหมือนกันว่าแบบต้องไปดูนะตอนนี้คือแบบไม่เหมือนเดิมแล้วน่าเที่ยวมากๆค่ะ
อืม เบลฝากแล้วกันค่ะถึงแฟน ๆ ชาวภาค ชาวจังหวัดภาคใต้ที่แบบว่า เออ
ค่ะก็สำหรับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนนะคะที่อาจจะแบบว่าลำบากหรืออะไรอย่างงี้ค่ะทางทัพเจริญนะคะก็จะลุยเลยลุยไปถึงพื้นที่เลยนะคะเพื่อไปตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้ทุกคนค่ะก็ยังไงก็รอติดตามโครงการนี้ได้นะคะ
อืม
ล่าสุดเราก็บริจาคอีกหนึ่งแสนแบบเงียบๆเออเข้าโครงการ
อืม อา
โอ๊ยนานแล้วเหมือนกันนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างคือเห็นผู้จัดการบอกว่าเราบริจาคถี่มาก
อาเป็นยังไงบ้างคะ?
คือใครบอกบุญมามีโอกาสก็ทำแหละค่ะอืม
จริงๆเบล recheck ยังไงบ้างว่าเออเราอันนี้มันสำคัญ
ว่าชัวร์ไหม อะไรยังไงไหม?
สำหรับถ้าถ้าเป็นยอดนี้จะเป็นทำให้โรงเรียนคุณแม่ค่ะซึ่งแบบน้องๆคือยังไม่มีสนามฟุตซอลกันเราก็เลยแบบเหมือนเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างทุกครั้งที่เราทำบุญนี่เราจะ recheck ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับเบล
ก็เช็คค่ะเช็ค
อืม
แล้วก็ก็ดูแหล่งที่แหล่งที่เขาเรียกว่าอะไรคนบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมจริงอ่ะอืม
มีใครมีใครช่วยเช็คไหมคะอะไรเงี้ย
ก็ดูกันกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็กับแม่บุ๋มก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงอย่างช่วงนี้เองมันก็มีมิจฉาชีพเยอะในในเรื่องการทำบุญเราเราดูแลเออระวัง
เออต้องต้องระวังไหมอะ?
กังวลไหมว่ากับการที่แอบอ้างมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองยังไงบ้าง
ก็ก็ค่อนข้างเช็คละเอียดอยู่เหมือนกันค่ะบางทีทำผ่านวัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเข้ามาเยอะมากพอรู้ว่าเราแบบว่าชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อาเราสายบุญถ้าทำบุญมีเข้ามาติดต่อเยอะไหม?
ก็จะเข้ามาทางผู้จัดการค่ะ
<chuckles>
ค่อนข้างเยอะ
แต่ แต่แต่พี่บอยบอกว่าเข้ามาปุ๊บเบลโอนเบลโอนตลอดเลย
พี่บอยพี่บอย
เออแต่ผู้จัดการบอกไม่รู้เรื่องเรื่องเรื่องบุญ
นะเออ
เขาเขาบอกว่าเบลล่าโอนเก่ง
เออไม่ขาดเลย
โอนฉ่ำมาก
ก็ ก็เราเห็นว่าตัวเราแบบเหมือนมีกำลังแหละ เออเราก็อยากจะแบบช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้
อืม
เพราะนี่ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายของตัวเบลด้วยแหละ คือแบบมีทรัพย์คือเพื่อแบบส่งต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น
ก็คือแบ่งปัน
ใช่
อืม
ก็ทำหลากหลายค่ะ ทำทั้งวัดโรงบาล ทำกับโรงเรียน ทำกับอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้าง
อืม
แล้วแล้วกรณีที่เคยมีคนมาขอความช่วยเหลือในไอจีบ้างไหม
หลากหลาย ของเบล เบลจะไม่ค่อยเห็น แต่ส่วนมากจะผ่านผู้จัดการ อะไรอย่างเงี้ยแหละมากกว่าค่ะ
เออจริงๆเบลเบลเคยตั้งเป้าไหมว่าจริงๆเบลเบลเคยตั้งเป้าไหมว่าปีหนึ่งเราอยากจะทำบุญแบบให้ได้มากขนาดไหนหรืออะไร
คือไม่ได้ limit อืมไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้มี
limit เลย
ไม่ limit เลยเหรอ
เลย
ไม่เพราะว่า
คะ
แน่จ๋า
เพราะอย่างบางคนบอกว่าอ่ะสมมติเกิดได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จะ
อ่ะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งไปสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ไม่มีเลย ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยค่ะเออ
อืมอืมก็แล้วแต่ความสะดวกเราเห็นแบบอ่าตรงนี้น่าทำก็ทำ
ใช่ ใช
เพ่ราะที่ผ่านมาเราบุญใหญ่หมดเลยนะ ทั้งสร้างวัดทั้งสร้างยอดเจดีย์อะไร
ใช่ <chuckles> คือลองนับ ๆ กันดูกับคุณแม่อะเล่น ๆ ที่เป็นแบบเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็ หกสิบแปด ได้มั้ง
หกสิบแปด
วัด
วัดอ๋อนึกว่าหกสิบ
ใช่ค่ะ
ภายในกี่ปี
แปดล้าน
กี่ล้านเบลเคยนับเป็นจำนวนเงินไหมว่ามันกี่
ปีที่แล้ว
ต่อปี
ไม่ได้นับค่ะ
ล้าน
เพราะว่าเราเหมือนแบบ เหมือนเราทำด้วย ด้วยใจบริสุทธิ์ ใช่
อย่างนี้แสดงว่าก็ต้องเหนือกว่าคำว่าประธานแล้วล่ะ
คืออะไร
เหนือกว่าคำว่าประธานแล้วอ่ะ
ประธาน วี ไอ พี
<laughs> ก็เท่าที่มี มีโอกาสแหละ
จริงๆพอทำบุญแล้ว
เออ
อืม
เราอธิษฐานอะไรส่วนมาก
เราขออะไรเออ
ที่เบลอ่ะ
คือไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษ ส่วนมากก็จะจบแบบแผ่เมตตา อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้ขออะไรแบบสักเท่าไร ก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดี อะไรอย่างเงี้ย คนดี
อืม
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้มาสายบุญเลย
ถ้ามันส่งผลนะแบบ
เออ ใช่ ก็ทำแล้วสบายใจ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดเหมือน
พี่ปุ้ยไอ้ก็พี่ปุ้ยถามว่าแล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตบ้างทำบุญใช่ไหมทำไมปุ้ยไม่พูดเองอ่ะปุ้ย
เออ
มันก็มันก็เป็นการเหมือนสละอย่างหนึ่งแหละค่ะ
ถาม
การทำบุญมันมีหลายแบบเนาะ มันมีทั้งแบบลงแรง ลงเงิน หรือว่าแค่แบบอนุโมทนาก็ได้บุญแล้ว อย่างเงี้ย อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดมี เขาเหมือนเป็นโรงงานที่รับทำซิลิโคนเนาะแล้วมันมีชื่อเราไปอยู่หน้ากล่องด้วยเป็นแบบจมูกทรงเบลล่า
เออ เป็นจมูก
จมูกทรงเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วมันเป็นซิลิโคนแบบที่แบบไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกไงบ้างครับจมูกทรงเบลล่าค่ะเป็นเหตุ
อ๋อ <laughs> อุ๊ย ต้องดูกันดี ๆ นะคะ เรื่องถ้า ถ้าจะทำศัลยกรรม หรืออะไรอย่างเงี้ยดู
อืม
เอ่อ สถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะคะก็การ
อืม
การทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องแบบ
อืม
recheck ให้ดี ๆ เพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบ ความปลอดภัยเนาะอืม
อืม จริงๆเรากังวลใจไหมเพราะแบบหน้าข่าวมันก็มีชื่อเราไปเอี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นรุ่นเรา
ยังไม่เห็นข่าวเลย
<laughs> เป็นรุ่นเรารุ่นเบลล่า
<laughs> เป็นซีรีส์
เออเออซีรีส์
ถือว่า เออเขาก็ชมเราละกัน <laughs>
เออเออ
รู้สึกอย่างบางคนเขาหลงเชื่อไปว่าเออ
ค่ะแต่ว่ายังไงดูดีๆนะคะ
ทำแล้วจะได้ทรง
ทำแล้วจะเหมือน
ทำแล้วเหมือนส่งกับเบลล่า
แต่ว่าพอทำไปแล้วมัน มันมีผลข้างเคียงอย่างเน่าหรือว่าอะไรเงี้ยตรงนี้เบลกังวลแทนเขามา
อืม
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ
เออเออ
เป็นกำลัง
เอออันในส่วนของเราเองเวลามีคนแบบไปทำศัลยกรรมแล้วเอาบล็อกหน้าเราไปอย่างเงี้ยอยากสวยเหมือนเบลล่าเราเราดีใจไหม
เอาเบ้าหน้าเราไปบล็อกหน้า
ก็ต้องดีใจค่ะ เพราะว่านั่นคือเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่ง เขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค
เออ
ค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ
ขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
อ่ะจริงจริงๆรู้
ฉีดยาแล้วขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
ถ้าแบบเรามั่นใจที่จะไม่ทำอะไรเลย เราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไมก็
เออ
เออ
ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้ไปทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา
เออ เออ
รู้สึกไงว่าหน้าเราเป็นบล็อกยอดฮิตคะ
เออ
ขอบพระคุณค่ะ <laughs> แต่อย่างที่บอกนะคะ ศึกษาเออดูข้อมูลดีๆนะคะ
อืมอย่าไปหลงเชื่อแค่ราคาถูกเนาะ
โอ้ใช่ ห้าพันอ่ะ
เออบอกหน่อยมันจะไปหลงเชื่อนะ
เออ อย่าอย่าหลงเชื่อง่าย ๆนะคะ ราคาถูก โอ้น่ากลัวนะคะ
กลัวกลัวกลัวไหมคะเวลาที่คนแบบเอาหน้าเราไปทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวแบบน่าจะเหมือนเรา
แอบอ้างขายของ
คนทำผิดนะ
น่าจะเหมือนเรา
กลัวว่าน่าจะเหมือนเราเหรอ
เออ กลายกลายเป็นแบบหน้าโหล
เป็นบล็อกเออ
อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอาจจะน่าตื่นเต้นนะ
เออ
มีคนหน้าเหมือนเราหลาย ๆคนอย่างเงี้ย
เจอเบลล่าหลายคนนี่อย่างคนนั้นก็หน้าเหมือนเบลล่า
อ๋อ
โอ้ เลย
ฝาแฝด
แต่ก็คือซื้อซิลิโคนซื้อซิลิโคนจากกล่องนั้นมา
เคยเจอเคยเคยเคยเจอคนหน้ามันเหมือนหรือยังคะ
เออ เออ
ในชีวิตเรา
ไม่เคยนะไม่
ลองหันทางซ้ายดูลองหัน
เราหัดทางโน้น
ค่อยอ่ะ
ลองหันทางซ้ายดู
ดูค่ะ
นี่นี่
อ่าอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะวาเลนไทน์
เออ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ น่าจะเป็นหนึ่งวันทำงานค่
เออ อืม
มีมีงานแล้ว
ะ ก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีหรือเปล่าผมถามผู้จัดการนี้
<laughs> ไม่ใช่งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเออสักพักหนึ่งแล้วแหละ ที่จริงแล้วอ่ะอืมมันก็เป็นแบบวันวันหนึ่ง
หัวเราะดังหัวเราะดังด้วยอะ
อืม
ก็เรียกว่า
พี่พลอยหัวเราะดังด้วยอะ
แต่ว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะวาเลนไทน์อ่ะเป็นโควิดพอดี
อ๋อ
เออเราก็แบบเหมือนได้เหมือนได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัว
เออ
<laughs> ค่ะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวปีนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ปีนี้มันมีวางแผนอะไรยังไงไหมฮะจะไปไหนหรือจะมีการซื้อดอกไม้อะไรให้ตัวเองหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอก
ทำสองงานเขาบอกมีสองงาน
จริงเหรอ
เอ้า
อ่ะ
เอา
ทำงาน
บอกไปแล้วงาน
ทำงานสองงานไปเลย
เออ
ค่ะ ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอกเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ละมั้ง
ว้าย
หรือมีคนซื้อให้
สวยมาก
หรือมีคนซื้อให้
แฟนคลับ
เออแต่ก็ไม่เหงาใช่ไหมครับอย่างนี้
ไม่เหงาค่ะ
เออ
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 คนรอบข้างคือแบบเติมเต็มความรัก
เออ
เออ
ได้ดีมากๆอยู่แล้ว แบบครอบครัวเพื่อนฝูง หรือว่าจะแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอ่ะปีปีนี้ถ้าเบลล่าลงรูปดอกไม้คือใช่ไหมคะคนนี้
หมายถึงว่าใครซื้อมาให้
เออว่าคนที่ใช่
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับแล้วก็ซื้อให้ตัวเอง
อ่า
บอกคำตอบกรรมการ
เอาเป็นว่าให้ไปเดาเอาเองแล้วกัน
ว้า
แสดงว่าเตรียมลง
พูดให้ดูมีปริศนา ไม่มีอะไรเลยแม่
แสดงว่าเตรียมลงแล้วเดี๋ยวเตรียมลงแน่
เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
มีพี่ปุ้ยบอกว่าเตรียมพาดหัวเราว่าเบลล่าไม่โสดแล้ว
เออ
จริงปะเนี่ย
อ่ะตกลงยังโสดไหมคะ
ยังโสดค่ะ
สนิทสนิทไหมคะ
เออ
สนิทค่ะ
เออ
แน่นะคะ
แน่ค่ะ
แต่เราดูดอกไม้เนาะ
รอดูก็ได้ค่ะ
เออ
ใครจะส่งมาก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ก็ส่งมาได้ค่ะ
เออ
ไม่รู้จะตอบว่าอะไรต่อ
โอเคนะ
เออ อ่าโอเ
โอเค
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
คขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะถึงเวลา วาย ทู เค insert แล้วค่ะ
ทำไมอยากไว้พวกแกเหรอ
เมื่อกี้นางเข้ามาทำ วาย ทู เค เลย
อ่ะ วาย ทู เค ไปเลยแบบฉ่ำๆค่ะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเขิน
อ่ะคุณเบลก็มีนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณเบลวะ